สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วย เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ The High Priestess แล้วก็ไพ่ The Judgment นะครับ เจ็ดเหรียญ ราชินีถือดาบ ไพ่ The Hierophant ว้าว สิบเหรียญนะครับ The Tower ไพ่สองดาบ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งดาบ อ่ะหนึ่งไม้นะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ไพ่ดีๆก็ขึ้นมาก็พอสมควรเนาะ แต่ก็มีไพ่ negative บ้าง อันนี้เราก็ต้องพยายามที่จะต้องแบบ balance สมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกกับตัวเราเองให้มากกว่าอีกสักนิดนึงนะครับ พยายามปล่อยวางแล้วก็มองการไกลกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในระยะยาว บางทีเนี่ยปัญหาอุปสรรคอาจจะเข้ามาทดสอบกับตัวคุณในระยะแบบทางประจำตอนนี้นะครับ หรือในณปัจจุบันหรือในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหาบ้างมีอะไรที่เป็น negative บ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ เพราะว่าดาวความรักความสัมพันธ์ของชาวกันลัคนากันคือดาวพฤหัสบดีได้โคจรตกเรือนมรณะร่วมกลุ่มกับดาวราหูด้วย เป็นดาวที่เป็นความขัดแย้งกันนิดหนึ่งแต่ ความขัดแย้งนี้กำลังจะสิ้นสุดและเริ่มต้นในทิศทางที่ดีขึ้น ขอให้ชาวกันลัคนากันอาจจะต้องพยายาม ปรับมุมมองปรับ mindset หรือพยายามอย่าพึ่งที่จะแบบตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไป ให้เราประคับประคองไปก่อน เพราะว่าความสำเร็จความรักความสัมพันธ์สิ่งที่ดียังรอคุณอยู่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้ ขอให้เราต้องพยายาม balance สมดุลไป เพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูเวลากุมกันเนี่ย มันเป็นดาวที่เราต้องสมดุล balance หรือว่าหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันให้ได้ แล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหากับอุปสรรคไปได้ คือปัญหามันเข้ามาแน่นอน เพราะพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ย พฤหัสบดีกับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวที่เขาเรียกว่าดาวสองขั้วนะครับ อันนึงสุดโต่งไปในทาง ทางทางหนึ่ง อีกทางหนึ่งก็ไปในทางหนึ่ง มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคิดหรือตัดสินใจอะไรไปในทางที่อาจจะดูเหมือนกับว่ามันต้องผ่านความแบบปัญหาก่อนอึดอัดก่อน แล้วก็ต้องหาทางที่จะแบบ แก้ไขปัญหาร่วมกันอ่ะ มันถึงจะผ่านพ้นแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราพยายามแบบเหมือนสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่ง ก็บอกไว้เลยว่ามันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เรียกร้องกันได้ หรือ จัดกันเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะบางสิ่งเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาทะเลาะกัน หรือไม่ไว้ใจกัน แล้วทำให้เกิดปัญหาการจบกันเลิกลากันได้ อันนี้ก็ยังพอมีบ้าง เพราะยังไงดาวความรักก็ตกเรือนมรณะใช่ไหมครับ แล้วเป็นดาวขัดแย้งกันด้วย มันก็เลยอาจจะทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆ ถ้าเราคลี่คลายไม่ได้ หาจุดกึ่งกลางไม่ได้ทุกอย่างก็ต้องจบแล้วก็เลิกลากันไปแน่นอน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าเราหาจุดกึ่งกลางได้นะครับ ปล่อยวางได้ หรือพยายามให้มันเป็นไปตาม รูปแบบพยายามรักตัวเองนะครับ แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองให้มากอีกหน่อยหนึ่ง อดทนและรอคอยปีหน้านะครับ ถึงจะเป็นปีของชาวกันย์ แต่ปีนี้เป็นปีที่ต้องอดทน ต้องรอคอยก่อนนะครับ ถึงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น นะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ไพ่อยากจะบอกและแนะนำอะไรให้กับสำหรับชาวกันย์กันบ้าง ไพ่ใบแรกได้อัศวินถือเหรียญขึ้นราศีธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ แล้วก็ราศีมังกร เป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณ พยายามอดทนหนักแน่นมั่นคงเอาไว้นะครับ มองการไกล ช้าๆ แต่ได้พระสองเล่มงามนะครับ พยายามอดทนที่จะ ไม่มีปัญหากับเขา หรือพยายามอดทนที่จะต้องแบบ เอ่อเขาเรียกว่าดีไม่เรียกร้องเกินไป ไม่จัดเกินไปอะไรแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่ว่าอดทนทุกวิถีทาง แล้วก็ไม่ทำอะไรหรือว่ายอมเขาหมดอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ คำว่ายอมในที่นี้มันต้องมีขีดจำกัด เพราะบางคนอาจจะมาเนกาทีฟแน่นอน คืออยากจะบอกว่าความอดทนที่ผมบอกให้อดทนเนี่ยแปลว่าอดทนในระยะสั้นเนี่ยไม่ได้แบบถึงว่าให้อดทนไปตลอดนะครับ หมายถึงอดทนในช่วงนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งที่จะมีปัญหา เพราะอะไรครับ เพราะปัญหาสิ่งต่างๆอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันไม่ได้จะแบบจะดีอ่ะ เพราะมันจะเกิดการจบเลิกลากันไปซะก่อนไง อันนี้ผมก็เป็นห่วงพวกคุณว่าถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะทำให้พวกคุณอาจจะบอกว่าไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วครับ อะไรแบบนี้ มันมีไพ่ The Tower ขึ้นมา และมีไพ่ราชินีถือดาบมา มันแปลว่าชาวกันลัคนากันอาจจะมีปัญหาความทะเลาะกัน ความขัดแย้ง ความกดดัน หรือเป็นการเรียกร้องกัน การจัดกันนะครับ อาจจะตัดสินกันและกันอะไรเงี้ยมากจนเกินไป เลยทำให้ปัญหาความอึดอัด ความรู้สึกที่แบบขัดแย้งกันอยู่แล้ว ในดวงดาวก็บอกอยู่แล้วว่ามันขัดแย้งกันนะครับ แล้วมันจะทำให้เรากับเขาอะ จบแล้วก็เลิกลากันไป เพราะดาวคู่ตกเรือนมรณะไปแล้วเนาะ อะไรแบบเนี้ย ถ้าเรายังรู้สึกว่า เขายังสามารถที่จะปรับหรือเปลี่ยนแปลงหรือสามารถที่จะยังอารุ่มอร่วยกันไปได้เนี่ยนะครับเราก็ยังแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรืออย่างที่บอกว่าพยายามมองการไกลไปในระยะยาวแต่ถ้าเรารู้สึกว่า ไม่ได้ คือเขาแบบ ดูแล้วยังไงก็ไม่มีทรงที่จะแบบเหมือนเดิมอะดูแล้วเหมือนกับทรงว่าทุกอย่างมันก็ยังมีปัญหาอยู่ทุกอย่างมันก็ยังดูไม่ค่อยชัดเจน มีไพ่แบบนี้นะครับคือ Two of Swords เกิดขึ้นสองดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอาจจะแบบเหมือนเคยวางอนาคตไว้กับเขาหรือว่าเราอาจจะมีเป้าหมายนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เช่นบางทีเราอยากได้คอมมิตเมนต์แล้วเราก็อยากจะมีการมั่นหมายอยากจะมีงานแต่งงานอยากจะมีลูกอยากจะมีครอบครัวอะไรแบบนี้เพื่อให้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความผาสุกถึงสิบเหรียญแบบนี้เราอาจจะมองการไกลไปถึงขั้นสิบเหรียญใช่ไหมครับแต่ในณปัจจุบันมันอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันเลือนลางหรือมันอาจจะดูเหมือนกับไกลเกินเอื้อมหรือมันอาจจะเหมือนกับว่าเราอาจจะโฟกัสว่าแบบเฮ้ยดูเหมือนเขาไม่เหมือนเดิมดูเขาเปลี่ยนแปลงดูเขาไม่ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับเราเท่าที่ควรมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วแหละเพราะดาวคู่เขาตกเรือนมรณะในช่วงปีนี้อะนะครับเราก็ไม่รู้หรอกแต่ในทางโหราศาสตร์บอกว่าเรากับเขาอะจะมีระยะห่างกัน นะครับคำว่าระยะห่างกันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่บางคนอาจจะเป็น long distance relationship เราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเออในทางความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีรายละเอียดและดีเทลไม่เหมือนกันแต่ว่าในทางดวงชะตาเนี่ยบอกว่าการที่เราวางเป้าหมายเอาไว้หรือการที่เรามีในเรื่องของการวางอนาคตหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะดูแบบเลือนลางไปบ้างสักพักหนึ่งเพราะว่าเรากับเขาอาจจะมีระยะห่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็น long distance relationship หรือว่าในเรื่องของความเป็นระยะห่างที่เขาอาจจะดูไกลกับเราตอนนี้นะครับหรืออาจจะอยู่ด้วยกันแต่มันมีระยะห่างที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยปะติดปะต่อกันได้ยากแล้วก็มีความรู้สึกขัดแย้งกันบ้างในบางครั้งที่อาจจะแบบหาทางออกร่วมกันค่อนข้างยากหน่อยอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือเราอาจจะคิดอย่างเขาคิดอย่างทำให้เหมือนกับว่ามันมันไปในทางเดียวกันเวเดียวกันไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้เราก็อาจจะต้องพยายามแบบลดในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็เป้าหมายลงบ้างหรือว่าอาจจะแค่มองการไกลเป็นระยะยาวอย่างที่บอกไปว่าปีนี้มันยังไม่ใช่ปีของชาวกันไงนะครับเราก็ต้องพยายามอดทนแล้วก็ดูสถานการณ์ไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเรายังยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆนะครับแล้วเรายังยึดติดกับในเรื่องของคำมั่นสัญญาคอมมิตเมนต์ใดๆเกินไปมันก็จะทำร้ายตัวเราเองเพราะว่าบนโลกใบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะครับเราก็ต้องพยายามเผื่อแบ่งรับแบ่งสู้ไป ตอนแรกอ่ะใครพูดอะไรอ่ะเขาเหมือนกับคำโบราณเขาก็บอกว่าน้ำต้มผักยังดูหวานน่ะนะครับรักโปรโมชั่นมันก็แบบดูอะไรหวือหวาดูมีอนาคตมีนั่นมีนี่แต่ตอนพอคบกันไปดูกันไปมันก็เริ่มมีระยะห่างมันก็เริ่มแบบชินชากันไปมันก็เริ่มแบบมีอะไรที่แบบห่างๆกันไปจากคุยทุกวันก็เริ่มแบบคุยกัน สองสาม วันครั้งจาก สองสาม วันครั้งก็กลายเป็นเดือนละครั้งอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะมันก็เลยอาจจะดูเหมือนกับว่าเป้าหมายความสำเร็จกับความรักเนี่ยถ้าเรายึดติดเกินไปสิ่งที่เราจะทุกข์คือตัวเราเองนะครับเราจะเราจะดิ้นเกินไปกับในเรื่องของการที่เราอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีอะไรที่มันเป็นความผาสุกจริงๆอ่ะมันก็มีได้แหละแต่เราต้องมีระยะห่างเราต้องถอยกันคนละก้าวออกไปเพื่อให้เรามองภาพใหญ่ๆนะครับว่าอนาคตของเราอ่ะถึงจะเป็นสิบเหรียญเพราะตอนนี้เป็นแค่อัศวินถือเหรียญน่ะมันแปลว่าต้องประคับประคองต้องใช้เวลากับการเดินทางนะครับจุดเป้าหมายความสำเร็จของเราคือสิบเหรียญน่ะมันไปถึงแน่นอนเพียงแต่ชาวกันอาจจะต้องพยายามอดทนและรอคอยไปก่อนพยายามคิดพยายามตัดสินใจตกผลึกด้วยการคิดนะครับแล้วก็พยายามไตร่ตรองให้ดีก่อนอะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะดู negative เกินไปให้เราค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแล้วดูกันไปในระยะ long term นะครับในระยะยาวสักหน่อยหนึ่งพยายามแบบบริหารในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆให้มากขึ้นกว่านี้ก็คือไพ่ใบนี้คือ The uh, Hierophant The Hierophant เนี่ยมาบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆศึกษาพยายามเข้าใจพยายามเรียนรู้แต่ถ้าเกิดเราพยายามที่จะ judge เขาหรือพยายามที่จะเหมือนกับเรียกร้องหรือพยายามที่จะต้องการที่อยากจะได้สิ่งต่างๆตามเป้าหมายตามความสำเร็จของเราแบบเนี้ยบอกเลยว่าปัญหามันจะไม่จบไม่สิ้นแล้วจะหาทางออกร่วมกันไม่ได้ถ้าเราต้องการที่อยากจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเราก็ต้องพยายามตอนแรกเลยนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะต้องรักตัวเองก่อนนะรักตัวเองเสร็จแล้วนะครับหนึ่งถ้วยคือการเปิดใจการยอมรับการเข้าใจในกันและกันถ้าเขารู้สึกว่าดูเงียบดูห่างดูหายเราก็ต้องพยายามกระชับความสัมพันธ์ให้มันกลับเข้ามาอยู่ในร่องอยู่ในรอยเหมือนเดิมซะก่อนอย่าเพิ่งที่จะต้องเรียกร้องเพราะมันข้ามสเต็ปไปแล้วถูกไหมครับเหมือนเรากับเขาอะอยู่ห่างกันไปแล้วอะมันก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันค่อยๆปรับและจูนมาใกล้ๆกันก่อนแล้วค่อยๆที่จะ สานสัมพันธ์ต่อกันไปในอนาคตอีกครั้งหนึ่งนั่นคือสิ่งที่คุณควรจะต้องทำไม่ใช่ว่าแบบมันมีระยะห่างแล้วคุณจะเรียกร้องหรืออาจจะอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะเพราะว่าอะไรครับเพราะคุณกับเขามีระยะห่างกันนะครับมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคที่ยังคงต้องเคลียร์เคลียร์ใจตัวเองเคลียร์ความรู้สึกเคลียร์เขาประมาณนี้เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางคนน่ะอาจจะอยาก Clear cut เลยนะครับให้มันจบไปแต่การ clear cut เนี่ยบอกเลยว่ามันจะจบแบบเนี้ย Tower มันจะเหมือนกับตึกที่ถล่มลงมานะครับมันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแต่มันเป็นการจบสิ้นดังนั้นเนี่ยอย่าทำพฤติกรรมแบบนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปการที่เราพยายามตัดสินเขาว่าแบบแต่ก่อนน่ะแบบ commit แบบนั้นแบบนี้จะมาแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือตอนนี้ไม่มีเวลาว่างไม่มีเวลาให้กันเหมือนกับว่าไหนบอกจะมาขอไหนบอกจะมาแต่งงานไหนบอกจะมาแบบนั้นแบบนี้เราอาจจะแบบว่าพูดแบบนั้นไม่ได้เต็มปากนะครับ ถึงแม้เขาอาจจะเคยสัญญากับคุณก็จริงแต่สถานการณ์ตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากท้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกโหมดเหล่านั้นน่ะมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้นแล้วอะนะครับเออถ้ามันสวยหรูอะคุณคงไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะต้องแบบบอกเขาพูดกับเขาแบบนี้หรอกเพราะว่าอะไรเพราะทุกอย่างมันลดน้อยถอยลงไปเราก็ต้องพยายามฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาโดยการที่เราต้องพยายามศึกษาเข้าใจเรียนรู้แล้วก็ปรับนะครับกับมุมมองของตัวเราเองก่อน balance สมดุลตัวเองก่อนแล้วก็เปิดใจยอมรับตัวเองก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปพอพัฒนาความสัมพันธ์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยๆเติมเต็มกันไปอดทนไปอีกสักพักอดทนไปอีกสักหน่อยหนึ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันห่างกันค่อยๆปรับเข้ามาในทิศทางที่ดีขึ้นหรือหาทางออกร่วมกันนะแล้วก็ยอมกันคนละครึ่งทางมันก็อาจจะค่อยๆปรับแล้วก็จูนกันได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับพอจากไพ่ใบนี้คือ เอ่อไนท์ถือเหรียญใช่ไหมครับแล้วก็จะกลายเป็นเจ็ดเหรียญพอเจ็ดเหรียญเสร็จก็พัฒนาเป็นสิบเหรียญทุกอย่างสิ่งที่อดทนรอคอยมามันก็จะประสบความสำเร็จมันก็จะทำให้เราเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างดีงามนะครับแล้วก็สมบูรณ์กับสิ่งที่เราอยากสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีทุกอย่างก็จะโอเคขึ้นเห็นไหมครับเราต้องทำตาม step ทุกอย่างในวันนั้นมันไม่เหมือนเดิมแล้วเราอย่าเอาวันนั้นมาตัดสินกับวันนี้เพราะว่าสิ่งต่างๆมันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วอดีตคือสิ่งที่คุณไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้หรือไม่สามารถกลับไปเรียกร้องในสิ่งที่เป็นได้อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราอยู่ในปัจจุบันถ้าคุณอยากมีอนาคตที่ดีคุณต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคุณถึงจะมีอนาคตที่ดีได้นะครับแบบนั้นเป็นต้นเห็นไหมครับเราก็ต้องมี passion เราก็ต้องเติมเต็มความรู้สึกเติมเต็ม passion เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องมองการไกลแล้วก็พยายามอย่ามี passion มากเกินไปการมี passion มากเกินไปมันจะทำให้เรากดดันทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาเพราะว่า passion ของเราอะ เราต้องรับผิดชอบ passion ของเรา เราจะเอาความรับผิดชอบของ passion เราไปให้เขาจัดการให้มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหม เช่นเราอยากมีบ้านมีครอบครัวมีความอบอุ่นมีลูกมีอะไรทุกอย่างเนี่ยจริงอยู่ว่าเราเลี้ยงลูกได้จริงอยู่ว่าเรามีครอบครัวได้จริงอยู่ว่าเราทำอะไรทุกอย่างได้แต่เราก็ต้องถามความสมัครใจของคู่ด้วยว่าเขาพร้อมไหมเพราะเราไม่ได้ดูแลคนเดียวทุกอย่างหมดเลยเราก็ต้องมีสิ่งที่เขาต้องช่วยเหลือต้องอะไรแบบนี้ว่าเขาพร้อมหรือยังเราก็ต้องพยายามถามหรือพยายามที่จะต้องดูร่วมกันด้วยนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะแล้วทุกอย่างอาจจะปลดปล่อยไปในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็น negative อะไรที่มันเป็นความรู้สึกในอดีตที่เราอาจจะคิดหรือคาดหวังเกินไปให้ปล่อยวางไปก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรายังมีโอกาสที่จะเคลียร์กันได้เรายังมีโอกาสที่ยังจะปรับรูปแบบกับความสัมพันธ์ร่วมกันได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมาเป็นโอกาสดีๆข่าวดีนะครับแล้วเราก็จะมีความสุขความสมหวังได้อย่างไพ่สิบเหรียญนั่นเองนะครับแต่แค่มองการไกลและรออีกสักพักหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ